สวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นๆของวันอะไรนะ วันนี้วันอะไรอ่ะ
วันศุกร์ครับ
วันศุกร์นะครับ สิ้นสุดสัปดาห์นะครับนะครับผมพรุ่งนี้ก็พักผ่อนกันนะครับ เสาร์อาทิตย์นะครับ ครับผม วันนี้ช่างแกมีโอกาสเวลาว่างอยู่นิดหน่อยนะครับนะ ก็เมื่อวานก็ออกคลิปไปแล้ว คลิปหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ยังมีคำถามอีก <laughs> คำถามมาอีกนะฮะ ตอนนี้มีคำถามมาเยอะเลยนะครับนะ เกี่ยวกับมีดเกี่ยวกับดาบเนี่ยนะครับ ผมมีเวลาก็จะตอบคำถามให้มาเล่าสู่กันฟังนะครับนะ ก็รู้แบบงูงูปลาปลาครับ คนเฒ่าคนแก่เขาเล่าให้ฟังก็เอามาเล่าต่อนะครับ มี FC จำนวนมากนะครับ มาถามผมว่า ช่างแกะดาบฝังตองเนี่ย มันคืออะไรฝังไว้ทำไมนะครับ ดาบฝังตองเนี่ยฝังยังไงนะฮะ ฝังยังไงฝังเพื่ออะไรนะครับ ก็อยากจะมาเล่าสู่กันฟังนะเรื่องมันก็ยาวนะครับ มันเป็นอันนี้เลยครับ มันเป็นประวัติศาสตร์เลยนะครับนะ เรื่องฝังตองดาบเนี่ยนะครับ ในสมัยรัชกาลเนี่ยครับรัชกาลที่5นะครับนะ ก็ ประเทศไทยก็มีกบฏนะครับ มีกบฏเกิดขึ้นมานะครับ ทางภาคเหนือเนี่ยครับนะ ทางล้านนาเนี่ย ก็มี กบฏนะครับ ก็เรียกว่ากบฏเงี้ยวนะครับนะ พวกเงี้ยวนี่ก็คือมาจากรัฐฉานนะครับประเทศทางประเทศพม่านะครับ กบฏเงี้ยวเนี่ยเงี้ยวก็คือไทยใหญ่นะครับนะ ไทยใหญ่นะครับ เงี้ยวเนี่ยทางเหนือเรียกไทยใหญ่ว่าเงี้ยวนะครับ เรียกพม่าว่าม่านนะฮะม่านนี่ก็คือพม่านะครับเงี้ยวนี่ก็คือไทยใหญ่นะครับ กะเหรี่ยงนี่ก็เป็นกะเหรี่ยงก็ไปอีกแบบนึงนะครับ เรียกคนสยามว่า ยนนะฮะยนนะฮะคนไทยเนี่ยเรียก ทางเหนือเรียกว่ายนนะ พม่านี่ก็เรียกว่าไอ้ม่านนะฮะ เงี้ยวนี่ก็คือไทยใหญ่นะครับ ทีนี้ว่าพวกไทยใหญ่เนี่ยครับพวกเงี้ยวนะครับ พวกนี้นี่จะมี เป็นทหารเป็นชนชาติที่ สักยันต์นะครับโหสักยันต์เต็มตัว แล้วมีความคงกระพันชาตรีนะครับนะ คือยิง แทงไม่เข้ายิงไม่ออกประเภทนี้แหละครับนะหนังเหนียวว่างั้นนะพวกเงี้ยวเนี่ยนะครับนะโอ้โหไปที่ไหนเนี่ย แตกที่นั่นแล้วครับนะ ทีนี้เขาก็บุกมานะครับบุกมาทางเหนือนะครับเข้ามาทางเชียงรายนะครับ เข้ามาเชียงรายนะครับพะเยานะครับแพร่น่านพวกนี้นะครับบุกมาเลยฮะ บุกมาเลยทางนี้ทางเจ้าเมืองต่างๆทางล้านนานะครับเมื่อรู้ว่า เงี้ยวเนี่ยบุกมานะครับ ก็ อ่านเกมแล้วว่าสู้ไม่ได้แน่นอนนะสู้ไม่ได้เพราะว่า ชาวบ้านทหารก็หวาดกลัวพวกเงี้ยวกันนะครับนะใช้ง้าวเป็นอาวุธนะครับง้าวดินเนี่ย ทางนี้ใช้ดาบไปสู้กับง้าวได้ใช่ไหม ง้าวมันใหญ่ มีด้ามง้าวดินก็คือง้าวที่เป็นด้ามสั้นนะครับไม่ใช่ว่าพระแสงของง้าวหรือว่าง้าวกวนอูใหญ่ๆไม่ใช่นะครับเป็นง้าวดินง้าว ด้ามมันจะประมาณเมตรหนึ่งครับแล้วก็ใบมันก็ยาวกว่าดาบใหญ่นะครับใหญ่ ผมเคยทำขายง้าวดินเนี่ยที่บ้านมันมีอยู่2 อัน 2-3 อัน ทีนี้ก็บุกมาทางพะเยาเชียงรายนะครับ เจ้าเมืองนี่ก็ เห็นพวกเงี้ยวมาก็พาชาวบ้านนะครับหนีเข้าป่านะครับหลบไม่สู้ นี่ไอ้พวกเงี้ยวก็ได้ใจแล้วยึดเมืองได้หมดนะครับ มาถึงแพร่นะครับมาถึงแพร่นะครับ มาถึงแพร่ก็ยึดเมืองแพร่นะครับ ทีนี้สมัยเมื่อก่อนเนี่ยสมัยรัชกาลที่5เนี่ยครับ เขารัชกาลที่5เขาออกกฎหมายมานะครับไม่ให้เจ้าเมืองเหนือเนี่ยครับ คือเลิกล้มระบบการปกครองของทางล้านนาไงครับนะเจ้าเมืองนี่ไม่มีอำนาจ บาดใหญ่เหมือนเมื่อก่อนแล้วครับทางกรุงเทพเนี่ย เขาทางสยามกรุงเทพเนี่ยเขาก็ส่งไอ้อะไรข้าราชการนะครับ ส่งข้าราชการมาควบคุมไงครับเป็นเจ้าเมืองแทนเจ้าเมือง ดั้งเดิมของเจ้าหลวงต่างๆนะครับหมดสิทธิ์เลยแล้วนะ ทั้งการค้าระบบการเงินการอะไรเนี่ยครับนะ ผลประโยชน์เนี่ยครับโดนยึดหมดนะครับเหลือนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ไม่มีอำนาจอะไรนะครับทางสยามนะครับทางรัชกาลที่5เนี่ยเขาก็ส่งเสนาอามาตย์นะครับข้าราชการมาเป็นเจ้าเมืองหมดนะครับทีนี้ว่าพอเงี้ยวบุกเข้าเมืองแพร่แล้วนะครับ ก็ไล่ฆ่านะครับนะไล่ฆ่าข้าราชการนี่มาจากส่วนกลางนะครับตายหมดเลยนะเจ้าเมืองโดนฆ่าตายหมดเลยนะครับทีนี้ ยังไงอ่ะทางกรุงเทพนะทางกรุงเทพก็รู้ข่าวนะครับว่าไอ้ ไอ้อันเนี้ยไอ้พวกเงี้ยวเนี่ยคิดกบฏละเลยส่งกองทัพมาไงครับส่งกองทัพจากกรุงเทพมานะครับเพื่อมาปราบ พวกกบฏเงี้ยวไงครับ ทีนี้ว่า หนทางนะครับระยะทางจากกรุงเทพมาภาคเหนือนี่ก็ต้องบุกป่าฝ่าดงนะครับสมัยก่อนนะครับ ใช้เป็นช้างเป็นม้าเดินมาว่างั้นนะรถราถนนหนทางนี่ยังไม่ค่อยมีนะครับ กว่าจะมาถึง ทางเหนือได้เนี่ยว่าใช้เวลาเป็นนับเดือนนะครับนะเดินทางมาครับ ทีนี้ว่า ไอ้พวกเงี้ยวนี่มันก็ฉลาดนะครับมันรู้ข่าวว่า ทางกรุงเทพเนี่ยส่งกองทัพมาแล้วนำโดยเจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรีนะครับนะเขายกทัพมาปราบแล้วเพราะว่ามันก็กลัว ทางกรุงเทพเหมือนกันเพราะว่าทางกรุงเทพมันมีปืนนะครับนะ เมื่อก่อนมีปืนละสมัยรัชกาลที่5ที่6นี่มีปืนละ ไอ้พวกเงี้ยวเนี่ยมันก็ ทำไงดีอ่ะเมืองแพร่นี่ไม่มีกำแพงเมืองนะครับกำแพงเมืองไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ มันก็มองมาที่ลำปางไงครับนะลำปางนี่เป็นเมืองที่มีกำแพงเมืองนะครับมี คู คันคูกำแพงหอรบนี่เพียบนะฮะเพียบเลยทีนี้มันก็ยกมาจากเมืองแพร่จะมายึดลำปางนะครับเพื่ออะไรเพื่อใช้เป็นค่ายนะครับเป็นป้อมปราการที่ว่าจะต่อสู้กับทางทหารของ สยามกรุงเทพได้นะครับ ทีนี้เจ้าเมืองลำปางนะครับไม่คิดหนีนะครับไม่คิดหนีเจ้าเมืองลำปางนี่ใจถึงนะฮะ ทีนี้ ก็ฉลาดนะครับนะเจ้าเมืองลำปางเนี่ย ทางเมืองลำปางเมื่อก่อนก็เป็นเมืองดาบเมืองหอกอยู่แล้วครับทำดาบทำอะไรตั้งแต่โบราณกาลมาแล้วครับนะ ทางอุตรดิตถ์ทางลำปางเนี่ยก็ ลำปางนี่ก็ ยังไงอ่ะเจ้าเมืองเนี่ยก็คิดแก้ไขใน คิดข่มอาถรรพ์ของพวกอันนี้นะครับ คิดข่มอาถรรพ์ของพวกเงี้ยวนะครับก็เลยสร้างดาบนะครับก็เลยเอาดาบที่มีอยู่นะไปฝังตองครับนะดาบฝังตองก็ คือฝังที่สันดาบอย่างเงี้ยครับนะ ฝังที่สันดาบอย่างเงี้ยอันนี้นี่ดาบผมนะฝังตองแบบนี้นะฮะนะ แล้วก็อันนี้ดาบของพ่อทันเขาฝังแบบนี้นะครับผมก็ฝังตองครับ ไอ้ไว้ข่มอาถรรพ์นะครับ มีดหรือว่าดาบที่ฝังตองนะสามารถที่จะข่มอาถรรพ์ได้นะครับ ไอ้พวกที่ว่ามีของอาคมที่ว่าของขลังอะไรเนี่ยครับโดนดาบฝังตองไปนะครับกระจุยกระจายหมดนะครับ ทีนี้ไอ้พวกเงี้ยวก็บุกเข้ามาที่ลำปางนะครับนะเจ้าเมืองลำปางก็ ระดมนะครับ ส่งข่าวไปทางเชียงใหม่ลำพูนนะครับ ให้ส่งไอ้ ทหารมาช่วยสกัดนะเพราะว่าเมืองลำปางนี่มันเป็นเมืองไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับคนก็ไม่มากนะครับก็ทางเชียงใหม่ลำพูนก็ส่งทหารมาช่วยนะครับ ซัดกับไอ้พวกเงี้ยวนะครับ <laughs> ตายเป็นเวียเลยครับนะพวกเงี้ยวเนี่ยละลายกองทัพเงี้ยวนะครับมาละลายที่ลำปางนะครับเป็นกองทัพเลยนะครับนะ กองทัพเงี้ยวเนี่ย ไอ้พญาเงี้ยวเนี่ยมาตายที่ลำปางนะครับโดนดาบโดนปืนที่ลำปางนะครับ เดสมอเล่หมดเลยครับ เหลือ ทั้งกองทัพเนี่ยจับเป็นได้แค่16คนนะครับนะเหลืออยู่16คนนะครับ เหลือ16คนก็จับมัดไว้นะครับไว้รอส่งกรุงเทพนะครับ ไอ้พญาเงี้ยวอีกคนหนึ่งนะครับก็ เคลื่อนครับไอ้เคลื่อนไปทางอุตรดิตถ์นะครับนะเคลื่อนหนีไปทางอุตรดิตถ์นะครับ ไปเจอใส่ดาบน้ำพีที่อุตรดิตถ์อีก ตายหมดเหมือนกันนะ สรุปแล้วไอ้ที่ว่ากองทัพเงี้ยวนะครับ มาตายที่ลำปางกับอุตรดิตถ์เนี่ยหมดนะ ที่ลำปางจับได้แค่16คนนะครับ พอ ปราบกบฏบทเงี้ยวตายหมดแล้วกองทัพสยามนะครับกองทัพของทางกรุงเทพนะก็เพิ่งมาถึงนะครับนะ ก็เพิ่งมาถึงตอนนี้เงี้ยวมันตายหมดแล้วก็จับที่ว่าเหลือนะส่งให้ ไอ้ทางกองทัพสยามนะครับนะทีนี้ว่ากองทัพสยามก็เลย ตั้งไม่เอาทหารกลับไปครับตั้งค่ายอยู่ที่เนี่ยครับสร้างค่ายทหารที่ลำปางนะครับชื่อว่าค่ายสุรศักดิ์มนตรีนะครับนะ มณฑลทหารบกเนี่ยที่3อะไรพวกนี้นะครับตอนนี้ค่ายก็ยังอยู่นะครับเป็นค่ายทหารใหญ่นะครับ ทีนี้ดาบฝังตองนะครับก็เลย ทำ ตั้งแต่บัดนั้นมานะครับดาบลำปางเนี่ยนะครับก็หรือว่าดาบทางเหนือเนี่ยนะครับ ก็จะฝังตองกัน แทบทุกเล่มนะครับนะ การฝังตองก็เขาก็จะฝังเป็นเนี่ยครับเป็นทองเหลืองทองแดงนะครับเป็นบางทีก็สามกษัตริย์นะเป็นเงินเป็นทองเป็นส่วนมากทองเหลืองทองแดงนะครับเพราะว่าพวกนี้จะข่มอาถรรพ์ไงครับ นะข่มอาถรรพ์นะครับพวกกันเพศภัยนะครับสายเวทมนต์ดำนะผีหาซาตานงูเงี้ยวเขี้ยวขอนะครับ หรือว่าเพศภัยหรือว่ามนต์ดำอาถรรพ์ที่ว่าเรามองไม่เห็นนะครับนะ อันนี้ก็จะเป็นดาบ เนี่ย ของพ่อทำนี่ก็ จะฝังแบบนี้นะครับฝังแบบฝีมือหน่อยนะครับนะฝังแบบ โอ้โหแบบว่า
ขั้นเทพเลยนะ
ขั้นเทพนะครับอันนี้ระดับอาจารย์ละอันนี้นะครับอันนี้นะ
<chuckles>
อันนี้ก็ สวยงามเลยครับ อันนี้นะ อันนี้ดาบผมจะฝัง ดาบผมกับดาบพ่อทันนี่จะแตกต่างกันหน่อยนะครับ ดาบพ่อทันนี่จะเรียกกันว่าดาบหลังจ๋องนะครับนะ หลังจ๋องเนี่ยคือหลังมันเป็นเหลี่ยมเหมือนจั่วนะฮะหลังจั่วหลังคาบ้านเนี่ยครับนะมันจะเป็นสามเหลี่ยมนิดๆนะครับ ดาบเนี่ยหลังดาบเนี่ยสันดาบเนี่ยของทางเหนือนี่จะมีเท่าที่จำได้จะมีอยู่3อย่างนะครับหนึ่งเขาเรียกว่าหลังจ๋องแบบนี้นะครับหลังจ๋องก็คือหลังจั่วนะครับนะอย่างของสไตล์ของพ่อทันเนี่ยจะจั่วขึ้นมาแล้วก็จะมาหายตรงกลางๆนะครับนะ อันนี้คือ สันจั่วนะครับนะแล้วก็ของผมนี่จะเป็นหลังตรงนะครับหลังตรงเรียบนี่ครับนะหลังตรงเรียบนะครับ เขาจะเรียกว่าหลังแท่นนะครับนะหลังแท่นหลังมันจะเรียบไปเลยนะฮะเรียบนี่สไตล์ของผมนะครับสไตล์ของผมก็คือหลังแท่นนะครับและอีกอย่างนี่ก็คือหลังเต่านะครับหลังมันจะโค้งมนนะครับนะโค้งมนเป็นหลังเต่านะครับ การฝังตองเนี่ยแต่ละดาบแต่ละเจ้าเนี่ยครับทางลำปางนี่จะไม่เหมือนกันนะครับ อย่างดาบพ่อทันนี่ก็เขาก็จะฝังไอ้ทองเหลืองทองแดงนะครับนะแล้วก็มีขีดที่ว่าแบบสวยงามนะครับเล่นลายขีดนะครับยากอันนี้นะครับทำยาก แต่ว่าแล้วก็ หลังมันเป็นหลังจ๋องนะครับนะก็ดูออกนะครับแล้วก็มีตาเต่าส่วน ดาบช่างแก่ที่สังเกตง่ายนะครับสังเกตได้อยู่นะครับ การฝังตองกับหลังดาบนี่จะเป็นหลังเรียบนะครับหลังเรียบนะครับ หลังเรียบแล้วก็ของลุง พ่อตันนะครับพ่อบุญตันแก้วเสมอใจนะครับ เขาจะฝังตองเป็นบั้งใหญ่นะครับนะเป็นบั้งใหญ่นะขีดใหญ่นะขีดเดียวนะ ใหญ่เลยละ ใหญ่กว่าของเราของพ่อทันนี่ประมาณสัก3 เท่าได้นะครับนะ แล้วก็ แล้วอีกหน่อยนะครับ ผมไม่มีตานะครับแต่ว่าถ้าเด็กๆมันศึกษาหรือว่าคนรุ่นใหม่ๆเนี่ยศึกษาว่าดาบใครเป็นยังไงนะครับเหมือนพระนี่แหละนะไม่ต้องไปใส่โลโก้อะไรนะครับก็ยิ่งดีให้เขาศึกษาให้เขาค้นคว้านะครับเพราะว่าดาบแต่ละเจ้านี่จะไม่เหมือนกันถ้าศึกษาจริงๆนะครับก็จะรู้ว่า ดาบที่เราถือเนี่ยเป็นดาบของใครของผมเนี่ยหลังแท่นมันดีหน่อยครับมันงามหงายได้นะครับมันงามหงาย มันงามหงายพลิกไปพลิกมาได้อยู่นะครับนะของผมเนี่ยนะ ครับ มันวางมันงามหงายได้ดีนะครับได้ดีครับ อันนี้ดาบผม ดาบผม นี่ครับมันจะปิ้นจะลิ้นได้นะครับนะฮะ ดาบผมนะสมดุลมันจะดีครับแล้วก็เราวางแล้วมันจะสวยสง่างามนะครับอันนี้นะ อันนี้ก็สไตล์ของผมว่างั้นนะของใครของมันส่วนอันนี้ของพ่อทันนะครับของพ่อทันนี่ก็จะสวยงามไปอีกแบบนะครับแต่ว่าเวลางามหงายแล้วจะเอียงหน่อยๆนะครับนะจะเอียงหน่อยเพราะว่าหลังเป็นสันนะครับนะ เป็นสันก็งามหงายพลิกไปพลิกมาได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ดาบระดับ เกจิอาจารย์ละ <laughs> นะครับผม ครับผมก็วันนี้ก็ ขออธิบายขนาดนี้ครับเรื่องดาบนะครับส่วนเรื่องมีดนะครับนะ มีดที่ใครสนใจนะครับมีดระดับ พรีเมียมหน่อยนะครับนะ พรีเมียมหน่อยก็คือ ตอนนี้ผมมีดาบมีดเขากวางนะครับขนาด10 นิ้วอยู่3เล่มนะครับนะ นี่เลยครับนี่เลยเขากวางมงกุฎนะครับนะ ใครสนใจก็ ทักมาได้นะครับนะราคาก็ไม่ถูกมาก <laughs> นะครับนะผมมีอยู่3ประมาณ5เล่มนะครับนะ5เล่มนะครับอันนี้ขนาด10 นิ้วนะครับนะ ก็ทำมา สวยงามนะครับอันนี้นะเป็นมีดจิมโบวี่นะครับนะ มีดจิมโบวี่ไอเหล็กอันนี้เหล็กก้านวาล์วหรือว่า แบริ่งฮะอันนี้ ก้านวาล์วนะ10 นิ้วเนาะก้านวาล์วนะครับอันนี้นะ อยากได้ก็เอามากำลังทำด้ามนั่นอีก2เล่มนะครับนะพรุ่งนี้น่าจะได้มาละอันนี้นะครับผม ก็สนใจก็
ทักมาได้ครับ
ทักมาได้ครับนะครับเรื่องราคานี่ไม่ต้องกลัวนะครับ ก็สมน้ำสมเนื้อนะครับของดีก็ ของดีราคาไม่ถูกนะครับของถูกราคาก็ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ <laughs> ราคาถือว่านะของถูกมันไม่ค่อยดีนะของดีมันก็ไม่ค่อยถูกนะครับนะก็พยายามทำมาหลายระดับครับ มีด ระดับ ร้อยก็มีหลักร้อยก็มีหลักพันก็มีหลักหลายพันก็มีนะครับนะแล้วแต่จะเรียกใช้นะครับนะช่างแกะมีหมดนะครับนะสั่งทำก็ได้เนาะสั่งทำก็ได้ อันนี้ก็เป็น อันนี้เล่มนี้ที่ทดลองนะทดลองฟัน นะครับ ก็วันนี้คุยเรื่องดาบแค่นี้นะครับเป็นที่เข้าใจกันนะครับการฝังตองนี่ก็คือฝังเพื่อข่มอาถรรพ์นะครับนะ กันผีกันสางนะครับเวลา เขาเดินป่าเดินอะไรครับบุกป่าฝ่าดงนะครับไป เดินป่าเดินอะไรเจออาถรรพ์มีดาบติดตัวนี่ก็เดินทางปลอดภัยครับวันนี้ขออำลาก่อนนะครับสวัสดีครับ
แก